สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีเรื่องราวของชาวต่างชาติที่เขามองว่าคนไทยมีความเห็นอกเห็นใจมาก ซึ่งแตกต่างจากชาติอื่นๆ อย่างสิ้นเชิง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ ถ้าให้พูดถึงความเห็นอกเห็นใจของคนไทยที่แตกต่างจากชาติอื่นๆ ที่ผมเคยไปสัมผัสมา ผมคิดว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของน้ำใจทั่วไป แต่มันคือปรัชญาการใช้ชีวิตที่หยั่งรากลึกในวัฒนธรรมของพวกคุณครับ มันคือสิ่งที่ฝังอยู่ใน DNA และมันแสดงออกมาในแทบทุกปฏิสัมพันธ์ที่เรามีกับผู้คน ในประเทศตะวันตกหลายๆ แห่ง ความช่วยเหลือที่เราได้รับมักจะอยู่ภายใต้กรอบของ contract หรือข้อตกลง ถ้าคุณจ่ายเงิน คุณจะได้รับบริการอย่างดีเยี่ยมตามมาตรฐาน แต่ถ้าคุณไม่ได้จ่ายเงิน หรือถ้าสถานการณ์นั้นๆ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหน้าที่ของพวกเขาโดยตรง การช่วยเหลือที่เกินเลยกว่าที่กำหนดไว้นั้นแทบจะไม่เกิดขึ้นเลยครับ แต่ที่ประเทศไทย น้ำใจมันคือ gift หรือของขวัญที่ถูกมอบให้โดยไม่มีเงื่อนไข ผมเคยเจอเหตุการณ์ที่ชัดเจนมากๆ ตอนนั้นผมอยู่ที่ตลาดเล็กๆ แห่งหนึ่งในจังหวัดภาคเหนือ ผมกำลังพยายามต่อรองราคาสินค้ากับแม่ค้าสูงวัยคนหนึ่ง แต่การสื่อสารก็ติดขัดมากๆ เพราะผมพูดภาษาไทยได้นิดเดียว แล้วจู่ๆ โทรศัพท์มือถือของผมก็ตกพื้นอย่างแรง จอแตกละเอียดเลยครับ แทนที่แม่ค้าจะฉวยโอกาสรีบปิดการขาย หรือสนใจแค่เรื่องเงิน จู่ๆ เธอกลับหยุดทุกอย่าง แล้วเดินไปหยิบผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดมือที่เต็มไปด้วยฝุ่นของผม แล้วพูดว่า โอ้ เป็นอะไรมากไหมลูก ไม่เป็นไรนะ ในภาษาไทย คือสิ่งที่ผมรู้สึกคือ เธอรู้สึกเจ็บปวดไปกับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับสิ่งของของผม หลังจากนั้นไม่นาน ก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่ยืนรอซื้อของอยู่ เขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เขาเดินเข้ามาหาผม แล้วพยายามใช้ภาษาอังกฤษแบบกระท่อนกระแท่น เพื่อบอกผมว่ามีร้านซ่อมโทรศัพท์ที่ดีอยู่ใกล้ๆ แล้วที่น่าทึ่งคือ เขาอาสาขี่มอเตอร์ไซค์นำทางผมไปที่ร้านนั้นด้วยตัวเอง ทั้งๆ ที่เขาเป็นคนแปลกหน้า และเขาก็ต้องเสียเวลาที่อาจจะใช้ไปกับการทำงาน หรือทำธุระส่วนตัวไปเกือบครึ่งชั่วโมง นี่คือสิ่งที่ผมไม่เคยเจอในประเทศที่ผมจากมา คือการที่คนแปลกหน้าจะเข้ามารับเอาความทุกข์ใจเล็กๆ ของคุณ แล้วให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ โดยไม่มีการเรียกร้องสิ่งตอบแทน มันคือการแสดงออกถึงกรุณา ความสงสาร คิดจะช่วยให้พ้นทุกข์อย่างแท้จริง สิ่งที่ทำให้คนไทยมีความเป็นเอกลักษณ์มากๆ คือการที่ความเห็นอกเห็นใจนี้มาพร้อมกับความเกรงใจที่สูงมาก ในประเทศอื่นๆ บางครั้งเวลาคนอยากจะช่วย ก็จะเข้ามาช่วยแบบตรงไปตรงมา จนบางทีอาจจะดูแข็งกร้าว หรือรุกล้ำเกินไป แต่คนไทยจะช่วยแบบแอบๆ หรือช่วยแบบเงียบๆ ครับ เพื่อนคนไทยของผมเคยเล่าให้ฟังว่า บางครั้งที่เขาเห็นเพื่อนร่วมงานต่างชาติกำลังทำงานหนักเกินไป หรือมีปัญหาเรื่องการปรับตัว คนไทยบางคนอาจจะไม่ได้เข้ามาถามตรงๆว่า มีอะไรให้ช่วยไหม เพราะกลัวจะทำให้เรารู้สึกอายหรือกดดัน แต่พวกเขาจะหาทางช่วยเหลือทางอ้อม เช่น แอบเอาขนมหรือเครื่องดื่มมาวางไว้บนโต๊ะของคุณ โดยไม่พูดอะไร ช่วยแปลเอกสารที่รู้ว่าเราไม่เข้าใจภาษา โดยไม่เรียกร้องเครดิต ทำกับข้าวเผื่อมาให้ เพราะรู้ว่าเราเพิ่งย้ายมา และอาจจะยังทำอาหารเองไม่ได้ นี่คือความเห็นอกเห็นใจที่ละเอียดอ่อนมากๆ มันคือการช่วยเหลือที่ไม่ต้องการให้ผู้รับต้องรู้สึกติดค้าง หรือต้องรู้สึกอับอายที่รับความช่วยเหลือ มันแสดงถึงความเข้าใจในศักดิ์ศรีของอีกฝ่าย และความบริสุทธิ์ใจในการให้โดยแท้จริง โดยสรุปแล้ว ความมีน้ำใจและความเห็นใจของคนไทย ไม่ใช่แค่เรื่องที่เห็นตามวิดีโอท่องเที่ยว แต่มันเป็นความจริงที่ผมได้เจอในทุกมุมของประเทศ มันคือซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังที่สุดของประเทศไทย และเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ผมและชาวต่างชาติจำนวนมากตกหลุมรักที่นี่อย่างถอนตัวไม่ขึ้น มันเป็นความอบอุ่นที่หาไม่ได้จากที่ไหนในโลกครับ มาฟังความคิดเห็นกันบ้างค่ะ ความคิดเห็นแรก ตอนที่ผมจักรยานล้มที่เชียงใหม่ ขาพลิกหนักมาก สิ่งที่น่าทึ่งคือ คนไทยที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา อย่างน้อยห้าคน หยุดรถโดยทันที ไม่ใช่แค่โทรเรียกรถพยาบาล แต่มีคนหนึ่งอาสาขับรถไปส่งผมที่โรงพยาบาลเอกชนที่เขาคิดว่าดีที่สุด ในอเมริกา คุณอาจจะได้แค่คนโทรเรียกรถพยาบาล แล้วคุณก็ต้องจัดการชีวิตต่อเอง ความคิดเห็นต่อมา ฉันเคยทำกระเป๋าสตางค์หายบนรถแท็กซี่ที่กรุงเทพ ภายในมีเงินสดจำนวนมากและเอกสารสำคัญ ฉันทำใจแล้วว่าคงจะหายไปแล้ว แต่คนขับแท็กซี่คนนั้น เขาขับรถตามหาฉันทั่วโรงแรมสามแห่ง เพราะเขาจำหน้าและรู้ว่าฉันพักอยู่ย่านไหน พอเจอก็ส่งคืนให้ทั้งหมด โดยไม่ขอค่าตอบแทนแม้แต่บาทเดียว นี่คือความซื่อสัตย์ที่หยั่งรากลึกจนน่าเหลือเชื่อ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ผมป่วยหนักมากจนต้องเข้าโรงพยาบาลในจังหวัดเล็กๆ ที่บ้านนอก ผมพูดไทยไม่ได้เลย พยาบาลคนหนึ่งใช้เวลาส่วนตัวหลังเลิกงาน มาช่วยโทรศัพท์ประสานงานกับสถานทูตให้ เธอทำเกินหน้าที่ไปไกลมาก ในเยอรมนี ระบบบริการมีประสิทธิภาพ แต่เป็นตามกฎเป๊ะๆ ไม่มีหัวใจที่เข้ามาเกี่ยวข้องในลักษณะนี้ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ รถเช่าของฉันติดหล่มโคลนในทุ่งนา ความผิดของฉันเอง มีชาวบ้านมาช่วยกันถึง 7-8 คน ใช้ไม้ ใช้เชือก ช่วยกันดันรถจนออกมาได้สำเร็จ พอฉันยื่นเงินให้จำนวนพอสมควร พวกเขากลับปฏิเสธแล้วบอกแค่ว่า ไม่เป็นไร ช่วยกัน นี่คือการกระทำที่บริสุทธิ์ใจอย่างที่หาไม่ได้เลยในยุโรปตะวันตก ทุกอย่างต้องมีค่าตอบแทน ความคิดเห็นต่อมา ผมเคยยืนมองแผนที่บนถนนที่เชียงใหม่ แบบงงๆ ไม่ถึงนาที มีผู้หญิงคนหนึ่งจอดมอเตอร์ไซค์ลงมาหาผม แล้วพยายามช่วยผมหาทาง ทั้งๆที่เธอพูดอังกฤษไม่ได้เลย แต่เธอใช้ Google Translate แล้วพาผมซ้อนท้ายรถไปส่งถึงปากซอยที่ผมต้องการ ในแวนคูเวอร์ คนจะกลัวที่จะหยุดรถเพื่อคุยกับคนแปลกหน้า เพราะห่วงความปลอดภัยและเวลากว่ามาก ความคิดเห็นต่อมา ผมเห็นรอยยิ้มได้แทบทุกที่ แม้แต่เวลาที่ผมทำผิดพลาดเรื่องวัฒนธรรม คนไทยจะยิ้มแบบยิ้มที่แสดงความเกรงใจ ไม่ใช่ยิ้มเยาะเย้ย เวลาผมเก้ๆกังๆ คนไทยจะไม่ตำหนิ แต่จะแสดงออกถึงความเข้าใจก่อนเสมอ ซึ่งต่างจากสังคมญี่ปุ่นที่มักจะคาดหวังความสมบูรณ์แบบในการปฏิบัติตัวในที่สาธารณะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ฉันเคยซื้อน้ำมะพร้าวจากแผงลอย แต่ทำแก้วหล่นแตกทันที แม่ค้าไม่ดุเลยแม้แต่น้อย เธอยิ้มแล้วรีบทำแก้วใหม่ให้ฉันทันที แถมไม่คิดเงินเพิ่มด้วย เธอบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ วันนี้โชคไม่ดี มันไม่ใช่แค่บริการ แต่เป็นการให้ความเห็นอกเห็นใจกับความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ของคนอื่น ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ผมชอบมากที่เวลาไปทานข้าวกับเพื่อนคนไทย พวกเขาจะคอยถามอยู่เสมอว่า พอไหม อิ่มไหม เอาอีกไหม และจะแบ่งปันอาหารทุกอย่างบนโต๊ะ มันคือความรู้สึกของการเป็นครอบครัวชั่วคราว แม้แต่กับคนแปลกหน้า สังคมออสซี่จะเน้นการจ่ายใครจ่ายมัน Go Dutch และการดูแลตัวเองเป็นหลัก ความคิดเห็นต่อมา สิ่งที่ทำให้ฉันประทับใจที่สุดคือ ความเกรงใจ เวลาฉันคุยกับเพื่อนร่วมงานคนไทย พวกเขาจะระมัดระวังคำพูดมาก ไม่วิจารณ์ตรงๆ และจะไม่เร่งรัดฉันเลย แม้ว่าฉันจะทำงานช้า นี่คือความเห็นอกเห็นใจที่คำนึงถึงความรู้สึกและศักดิ์ศรีของคนอื่นเป็นอันดับแรก ต่างจากความตรงไปตรงมาแบบฝรั่งเศส ที่บางครั้งก็ดูแข็งกระด้างเกินไป ความคิดเห็นต่อมา ผมหลงทางในตรอกมืดๆตอนกลางคืน มีวินมอเตอร์ไซค์คนหนึ่งเข้ามาช่วยนำทางให้ผม ทั้งๆที่ผมบอกว่าผมเดินไปเองได้ เขาบอกว่าอันตราย เขาขี่มอเตอร์ไซค์นำหน้าผมไปจนถึงปากทางเข้าโรงแรม แล้วก็จากไปโดยไม่ขอเงินอะไรเลย นี่คือความรับผิดชอบต่อความปลอดภัยของคนแปลกหน้าที่หาได้ยากในเมืองใหญ่ๆทั่วโลก ความคิดเห็นต่อมา ผมเป็นคนที่ชอบสังเกตการทำบุญและการดูแลสัตว์จรจัด ผมเห็นคนไทยจำนวนมากเอาอาหารไปให้สุนัขจรจัดตามวัดหรือริมถนนอย่างสม่ำเสมอ มันไม่ใช่การให้เพื่อหวังสิ่งตอบแทน แต่เป็นการให้ตามหลักเมตตาที่ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก มันคือความเห็นอกเห็นใจที่ขยายไปถึงสิ่งมีชีวิตอื่นๆด้วย ความคิดเห็นต่อมา ฉันเคยเจอคนเก็บขยะคนหนึ่งที่เขาช่วยฉันถือของหนักๆตอนฉันขึ้นบันไดสะพานลอย เขาหยุดการทำงานของเขาเพื่อช่วยคนแปลกหน้า รอยยิ้มของเขาคือรอยยิ้มที่มาจากภายใน ฉันรู้สึกว่าคนไทยแม้จะมีความลำบากทางเศรษฐกิจ แต่ก็ยังมีความใจกว้างและความสุขในการให้ที่เหนือกว่าวัตถุ ความคิดเห็นต่อมา สิ่งที่ผมประทับใจคือคนไทยไม่ค่อยแสดงการตัดสินคนอื่น non-judgmental ไม่ว่าคุณจะแต่งตัวแบบไหนหรือมาจากที่ไหน พวกเขายินดีต้อนรับคุณด้วยรอยยิ้มก่อนเสมอ มันทำให้การเป็นคนต่างชาติที่นี่รู้สึกผ่อนคลาย ต่างจากสังคมที่เน้นความสมบูรณ์แบบและสถานะทางสังคมอย่างเกาหลี ความคิดเห็นต่อมา ผมชื่นชมในความนุ่มนวลในการแก้ไขปัญหาของคนไทย เวลาที่เกิดความขัดแย้งเล็กน้อย เช่น การชนกันบนถนน คนไทยจะเน้นการขอโทษและให้อภัยกันอย่างรวดเร็ว มูชิ่ง และจบเรื่องอย่างรวดเร็วโดยไม่ขยายความขัดแย้ง ซึ่งเป็นผลมาจากความเกรงใจและการต้องการรักษาสันติสุขในสังคม ความคิดเห็นต่อมา ฉันสังเกตเห็นว่าคนไทยจะทำบุญด้วยการให้อาหารและน้ำแก่พระสงฆ์เป็นกิจวัตร นั่นแสดงให้เห็นว่าการให้ถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตประจำวัน และถูกมองว่าเป็นเรื่องปกติ มันคือการปฏิบัติธรรมที่สะท้อนออกมาในการปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์และสัตว์โลก ความคิดเห็นต่อมา สิ่งที่ผมรักคือน้ำใจที่มาพร้อมกับความสนุกสนานและความเป็นกันเอง คนไทยไม่ช่วยแบบเครียดๆแต่ช่วยแบบยิ้มๆและตลกขบขัน ทำให้สถานการณ์ที่ลำบากดูเบาลง เช่น ตอนที่ผมโดนน้ำท่วมขังบนถนนที่ฝนตก มีพ่อค้าหาบเร่เดินลุยน้ำมาขายกาแฟให้ผม แล้วทำท่าทางตลกๆให้ผมคลายเครียด ความคิดเห็นต่อมา ฉันรักวิธีที่พวกเขาพยายามสื่อสารกับฉัน แม้จะมีกำแพงภาษา มีแท็กซี่คนหนึ่งที่พูดอังกฤษไม่ได้เลย แต่เขายื่นโทรศัพท์ให้ฉัน พิมพ์ที่อยู่ แล้วเขาก็พยายามใช้ภาษามือ เพื่อเล่าเรื่องครอบครัวให้ฉันฟัง มันเป็นความพยายามที่จะสร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์ที่บริสุทธิ์และน่ารักมากๆ ความคิดเห็นต่อมา ผมอยู่ที่เมืองไทยนานแล้ว และพบว่าน้ำใจของคนไทยไม่ใช่กับนักท่องเที่ยว แต่กับคนไทยด้วยกันก็เป็นเช่นนั้น ตอนน้ำท่วมหรือเกิดภัยพิบัติ คนไทยจะระดมความช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องรอรัฐบาล นี่คือจิตวิญญาณแห่งการไม่ทอดทิ้งกันที่เข้มแข็งมาก ความคิดเห็นต่อมา ในสังคมนอร์ดิก ทุกอย่างเป็นระเบียบและพึ่งพาระบบสวัสดิการของรัฐ แต่ที่ไทยผมได้เห็นความช่วยเหลือที่เกิดจากคนสู่คนโดยตรง มันดูวุ่นวายบ้าง แต่มีเสน่ห์มาก เช่น การที่คนขับรถบรรทุกช่วยผู้หญิงสูงอายุข้ามถนนในตลาดที่วุ่นวาย นั่นคือการตัดสินใจส่วนตัวที่ขับเคลื่อนด้วยความเมตตา ไม่ใช่กฎหมาย ความเห็นต่อมา สิ่งที่ผมไม่เคยลืม คือตอนที่ผมมาถึงสนามบินครั้งแรก แล้วทำกระเป๋าเล็กใส่หนังสือเดินทางหาย มีพนักงานทำความสะอาดคนหนึ่งมาเจอ แล้วรีบวิ่งตามหาผม ผมจำเขาได้จากชุดทำงาน เขาไม่รู้หรอกว่าผมเป็นใคร แต่เขารู้แค่ว่าถ้าผมไม่มีพาสปอร์ต ผมต้องลำบากมากแน่ๆ ความเห็นอกเห็นใจนี้คือสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้มที่แท้จริงครับ